อ่ะวันนี้นะคะ นอกจากจะได้กินข้าวของชาวอาข่าแล้ว เราก็จะมาพูดภาษาอาข่าค่ะ เราจะสอนทุกคนพูดภาษาอาข่า สวัสดีค่ะพี่ทิพย์พี่ทิพย์นะคะ เป็นคนที่จะมาสอนภาษาอาข่าให้เรา พี่ทิพย์คะ ถ้าหนูจะพูดว่า เราชื่อแตงโมอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องพูดว่าอะไรคะ
งา แตงโม และคุย
งาแตงโมแลกควยนะคะ แปลว่าฉันชื่อแตงโม ทุกคนก็เอาไปง้าชื่อตัวเองแลกควย รับรองว่าแปลว่า ฉันชื่อนี้ในภาษาอาขานี่ไม่ได้แกงนะเว้ย ไม่ได้แกง ไม่ได้แกงใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่แกงนี่ของจริง อ่าง้าแตงโมแลกควย เจอคนอาขาพูดแบบนี้เลย ขอแลกเลย รับรอง เขารู้ว่าเราชื่ออะไรใช่ไหมคะ แล้วจะแนะนำตัวจะถามยังไงดีปกติเขาถามอะไรกันสบายดีไหมกินข้าวหรือยังหรืออะไรอย่างงี้คะ
อุดุธรรมะ
อุตุธรรมะ
คือสวัสดีค่ะ
อ๋ออุตุธรรมะอ่ะง้าแตงโมแลกควยอุตุธรรมะนี่ แปลว่าอะไรคะ
อ่า น้องน้องชื่อแตงโม สวัสดีค่ะ
มันเจ๋งอ่ะขอบคุณมากนะคะพี่ทิพย์วันนี้เอา
ค่ะ
เอาวันละประโยคพอแค่นี้มันก็ แต่ว่ากูจะจำได้ว่ะ
มาดอยสะโงต้องต้องพูดอันนี้ให้ได้ก่อน
อ่า ได้จะมากินข้าวที่
ร้านมิดะ
ร้านนี้ จะมากินข้าวที่ร้านมีดะ ต้องง้าชื่อตัวเองแลกควย แล้วอุตุเลยนะ
อุดุธรรมะ
อุตุธรรมะ อ่า อุตุธรรมะ แปลว่า
สวัสดี
สวัสดี อ่ะนะจำ
แล้วควรจะกินอะไรครับควรจะกินอะไรครับ
ควรจะกินอะไรคะ
คนจะกิน
ขันโตกไง
ค่ะขันโตกอาข่า
ควรจะกินขันโตก อ๋อ
ขันโตกอา
ค่ะมี
ชวนชวนบอกว่า
คา
ถ้าสมมติว่าคนมาแล้วมิดาบอกว่าจะสั่งขันโตกอาข่าเป็นภาษาอาข่า เพราะว่าแม่งงาแตงโมและควยอุตุธรรมะได้แล้ว เราบอกว่าวันนี้จะมากิน
อา
ต้องพูดไงคะ
อาคาหอเยจะไล่อาคาหอเย
อาข่า อาข่าห่อนเย้ย
จะไล่
จะไล่ อาข่าห่อนเย้ยจะไล่ แปลว่าเราจะมากินขันโตกอาข่า
ค่ะยอคือเนี่ยยอคือเนี่ย
อ่า ยอคือเนี่ย
อร่อยดีค่ะ
อร่อยดีค่ะ เฮ้ย
ค่ะ
เออ
เราจะไม่โออิชิ เราจะไม่สุโคอีกต่อไป เราจะว่า
ยอคือเนี่ย
หยอกคือยะ กินข้าวแล้วแบบหืมอร่อยมากหยอกคือยะ
ค่ะ
งาแตงโมและควยอุตุธรรมะยอขยะ อืม
หยอกคือยาไม่ใช่หยอกขยะ
ยอคือยะยอคือยะ อ่ะ กูต้องมีวิธีจำยอคือยะ อ่ะยอคือยะ แต่ว่าจะบอกว่าเมื่อกี้กินขันโตกนี่ลืมแล้วนะ ได้แต่แนะนำตัวเองเมื่อกี้นี้ เพราะว่าเป็นภาษาที่สอง <laughs> กูโง่ ขออีกทีหนึ่งภาษาที่สามอ้าเก๋ไปอีกงาแตงโมและควยอุตุธรรมะ อ่า เสร็จปุ๊บจะมากิน <laughs> จะมากินขันโตก
เอ้ยทำคอนเทนต์สอนฝรั่งด้วยว่าฝรั่งมาเที่ยวอาคาพูดภาษาอังกฤษ
Okay, you for foreigner, if you don't understand Thai, ha, I I put this in for you. If you want to say your name is in Akha language, you say nga and then your name.
Wait, wait, hold on, hold on. What is Akha anyway?
What is Akha anyway? นี่ไงเล่าไม่จบสักเรื่อง
Akha is a hill tribe
Akha is a hill tribe
in
in northern region of Thailand.
yep,
They've lived in here for a long time and they're awesome.
And they have their own language
And they have their own language called Akha language.
too. And now we're gonna teach. You're gonna teach today. You're gonna teach them.
And today, <laughs> oh my God, I have a scripty right here telling me what to say. Uh, and if you want to say, hi, my name is blank. How are you? Something like that. Or just hello. Okay. You say, nga, and then your name, right?
Nga.
Nga. For example, my name is Tangmo. Nga Tangmo Lek Huay. Ah, this means my name is Tangmo. <laughs> And then you say hello, you say Ututama. Ututama means hello. This is Tip. Tip is teaching us Akha language today. And then if you want to say delicious, because right here they're selling Akha food that's like coming in a really big, you just scroll back and watch whatever in the front that I speak Thai. Don't care, it's food, it's great. And then if you want to say delicious, ว่าไงคะอร่อยเอาที
ยกขึ้นเนี่ย
ยอคุยะ Listen to her though. ยอคุยะ Delicious. โอเคนะคะ โอเค
Thank you.
Thank you. Love you long time. นี่ค่ะ บรรยากาศมันดีมาก มันเลิศมาก ไม่ได้หมายถึงในส้วมนะ นี่คือมาเข้าห้องน้ำแล้วเจอว่ามีใบโปรโมทว่ามันมีมันนอนได้ด้วยที่นี่ แล้วเป็นแบบว่า เอ้า มืด เอ้า อุตส่าห์เอาไฟมาทิ้งไว้ในรถอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เดินกันมืดๆไปก่อน ก็คือที่นี่หลังจากทานข้าวอะไรเสร็จแล้วก็นั่งดู พระอาทิตย์ตกอะไรไปใช่ไหม พอตอนกลางคืนก็ค้นพบว่ามึง มีเต็นท์ มีร้านขายของชำนั่นมึง เป็นแบบว่ามาปิกนิกเลย มานอน ดูวิววิวสวยมาก มองออกไปนี่ดูมีคนมาตั้งเต็นท์ ตาบอดอีกมองไม่เห็น สังเกตเห็นไหมเห็นไหมเอาใหม่นี่นี่นี่เออเห็นไหมนั่นไง อุ้ยเหี้ยดูสิออกมาไม่ใช่ อุ้ยมันเป็นรถสองชั้นแก มองไม่เห็นอีกมืด นั่นนะพอเห็นไหมนั่นนั่นมีคนรูดซิปอยู่ข้างบนนั่น คนเดินลงบันไดมาแล้ว เห็นไหมนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นคน นี่ก็คน เอ้ย นักท่องเที่ยวเต็มไปหมด กูไม่ได้ใส่หน้ากาก ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน ก็ไม่เยอะนะ ก็ไม่เยอะนะ แต่แบบเขาเดินมาฉันก็เกรงใจ
ไปเดินตามทองมาหรือยัง
เนี่ย ไฟสวยไหม
หรอ
อันนี้คือเขาแต่ง เขาแต่งร้านเขาเอง
อืม
แล้วก็แบบมึง
มัน rebrand ไปเลยอะเนาะ
มองออกไป เห็นไหมวะ ยามค่ำคืน เดี๋ยวกูไปส่องกล้องหน้าเดี๋ยวกูไปส่องกล้องหน้า
ขอบคุณมาก
นี่มึง
ๆ ครับขอบคุณ
นี่มึง
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
เห็นไหมวิว
ะแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ
คือดูในกล้อง iPhone แปด ของกูมันก็จะดูง่อยๆ ไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะ
ขึ้นมา
แต่ว่าแบบ เออ วิวสวยดี
ดาวสวยนะคะ แต่ว่าพอดีช่วงนี้
วิวสวยดี
หมอกควันเยอะ ที่นี่ช่วงจริงๆแล้วอย่างมิถุนายนอย่างเงี้ยค่ะกรกฎาฝนเริ่มมาปุ๊บอากาศมันจะ
มึง เห็นไหม เนี่ย อะไรเดินมาวะ
สบายตัว เป็นเรื่องของอากาศ
เอาแล้วมึง
เย็นอย่างเงี้ยค่ะตลอดปี
เฮ้ยไม่เอาละ เรื่องผีหรือเปล่า
ไปแตงโมไปเถอะ
มีตัวอะไรเดินมาหรือเปล่า
โน
โอเค โอเค เริ่มหลอนแล้ว มันมีมันมีนั่นไงกูไม่ได้มั่วมันเป็นหมามันเป็นหมา หมาไปแล้ว นั่นมันวิ่งไปเห็นหรือเปล่า กูไม่ได้ลอกนะอีหมาอีหมาวิ่งผ่านเงาไม่มีใครเห็นหมามีกูเห็นคนเดียวโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหมือนกูเป็นบ้าเป็นบ้าเว้ย รอด้วยไม่มีใครรอฉันแล้ว เอาล่ะ จบวันที่สองเพียงเท่านี้หรือเปล่า สงสัย
ทางเข้าถ้ำมันอยู่ตรงไหน
ไอ้ที่หินใหญ่ๆเนี่ย
มันมาโผล่ตรงใด หินใหญ่ๆตรงใดน่ะ
หินช้างไงช้างงอบช้างงูช้างช้าง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะมันดอยช้างมูก
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ในแม่น้ำโขงอ่ะ
ช้างงอบ โอ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ย เมื่อกี้อะคอนเทนต์ดีมากทำไมทุกคนพอฉันเอากล้องออกมาทุกคนก็เปลี่ยนเรื่องคุย คือเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้ที่เราไปกันมาลานมิดาเนี่ย เป็นดอย ซูโงะ
สะโง
ดอยสะโงะ
อืม
แตงโมไม่ไหวแล้วจำชื่ออะไรไม่ได้เลย
สะโง
ดอยดอยสะโงะแล้วคำว่าดอยสะโงะเนี่ยมันมาจากไหน
ก็มีสันนิษฐานว่าจะมาจากคำว่าช้างงู ช้างงูสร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 ้างงูเนี่ย
อะไรวะ
โอเคป่ะ
สร้าง สร้างสร้างงู
สังงูสังงู
เออ
สร้างโง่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 
ซูโงะ
อืม
อ่า
อืม
พี่แปมเกือบได้แล้วนะขออีกทีได้ไหม
พูดไทยสร้างงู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 สร้างโง่
อ่า
ดอยสร้างโง่
อืม ไปสังงู
ดอยสะโง
อ่าตกลงเฉลยสิว่า
เออนี่ไงนี่คือควักกล้องออกมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เขากำลังลงทาง
เออดอย อะไรที่ เดี๋ยว ลุงลุงใช้สมาธิอยู่
ลุงใช้สมาธิ
เอออย่าเพิ่ง
สรุปว่ากล้องกูนี่แหละทำลุงเสียสมาธิ
รถ
ไม่เป็นไร
รถ
นี่คือแล้วทุกคนบอกว่านี่คือภาพสุดท้าย <laughs> ไม่นะอย่าปากหมาอีแตงโม
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่า ลุงบอกไอ้พวกชั่ว
นี่เรายังต้องลงไปอีกนะเนี่ย
นี่เรากำลังจะไปที่ไหน
ก็จะไปที่พันบ้านพี่
พิพิธภัณฑ์บ้านพี
พิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่น
่ พิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่นอธิบายหน่อยค่ะจงแจกแจง
พิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่นก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกิดจาก แม่ของผมนะครับซึ่ง
พัชรี
แต่ภาพไม่ได้ไง
พัชรี
ภาพมาไม่
ซึ่ง เอาไอ้เฮียแม่งมึงแม่งเหมือนถ่ายรายการผีอะ
ภาพไม่ได้ เออ
แล้วมึงมาพูด
กูว่าภาพไม่ได้
แม่งไม่เอา
กูว่ารอก่อนไหมรอ
อืม
ก็เอาเสียงไปใช้ก็ได้ทีหลังพูดมา
พิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่น คือพิพิธภัณฑ์ ไอ้เฮียแม่งมีผีอยู่ในพิพิธภัณฑ์กูปะเนี่ย แม่งทางไปแม่ง
ไม่มี
คนเห็นทางไปนี่คนไม่มาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแคป
เฮ้ย
แก๊ปเห็นแก๊ปสั่งแก๊ปของไม่ได้แดกแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้นะครับไม่ใช่ทางไปบ้านผมนะครับอันนี้นะครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงอำเภอแม่สายนี่ไง
ไอ้เหี้ยอันนี้แม่งเหมือนคอนเทนต์ที่แม่งแบบ เห็นคนเดินเห็นแบบผู้หญิงเดินอยู่อะแล้วแม่งขับผ่านไป
ก็แล้วจะพูดทำไมก็แล้วจะพูดทำไม
กลัวน่ากลัวอย่าพูด
มันก็ต้องตื่นเต้นไง
เดี๋ยวก็เจอเคยชนพม่ามาก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่เห็นผู้หญิงเดินอยู่ใช่ป่ะแล้วขับเลยผู้หญิงคนนั้นไปแล้วไปเดี๋ยวไปสักพักแม่งผู้หญิงคนเดิมยังเดินอยู่ข้างหน้ารถเงี้ยเคยเห็นไหม
อ้าว พี่อย่าทุเล่ได้ไหมเออคนทางบ้านนะชอบฟังเรื่องผีนะมีเรื่องผีเชียงรายไหม
นี่เมื่อกี้
ผีเชียงรายต้องให้ลุงศรีเล่า
ลุงสีจัดเลยเมื่อกี้ยังจะเฉลยยังไม่ได้เฉลยตอนนี้ไม่สนใจแล้วอยากฟังเรื่องผี
โอ้ย
ไม่ใช่ลุงศรีต้องเล่าเรื่องที่ลุงศรีตายแล้วฟื้น
ไอ้
ตายแล้วฟื้นเออ
จริงเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่มีเวลา
เอาไม่มีเวลา
ต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่งมึงต้องอยู่ต่ออีก
เรื่องมันยาวมาก เอ้ยแต่
ตอนตอน
วันหนึ่ง
เรื่องเรื่องตายแล้วฟื้นเนี่ยต้องฟังตอนไปไป
นี้
ไปแม่สวยพรุ่งนี้ไอ้แม่สวยพรุ่งนี้ยาว
เฮ้ยจริงปะเนี่ยลุงสีตายแล้วฟื้นจริงปะเนี่ย
ตายไปแล้วว่าจะเผาแล้วว่าเราลุกขึ้นมาคิดดูดิ
พี่โอ๊คพี่โอ๊คแม่งชอบแกงจริง
เฮ้ย
กูไม่แกล้ง
ปะเนี่ย
กูไม่แกล้ง
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
แตงโมมึงต้องถ่ายไปอย่างนี้สิเขาเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรากำลังลงจากเขาซึ่งสูงมากเนี่ย
นู่นไง แสงสีที่นู่น
มันไม่เห็นอะไรเลยนั่นน่ะพี่
เอาเหรอ
มันจะมาเห็นอะไรล่ะ
มันมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็น
แต่เนี้ยดูออกดูอยู่เนี่ยอันนี้คือลงแบบ
แต่อันเนี้ยดูได้
สี่สิบห้าองศา
นี่แหวนแอนแอน นี่เรากูใส่ซาว
พรุ่งนี้ตอนไปแม่สวยอะให้ลุงสีเล่าเรื่อง ตายแล้วฟื้น
อ่ะอ่ะงั้นอันนั้นพรุ่งนี้งั้นวันนี้เราเฉลยกันก่อนไหม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องเรื่องผีก่อนเรื่องผีสั้นๆหนึ่งเรื่องลุงสีมีไหมให้แตงโมมาลงคอนเทนต์
ไม่มี
มีแต่เรื่องผียาวๆ
มีแต่เรื่องผียาวๆจริงเหรอ
ไม่มีเรื่องผีอะไรเลยเหรอ ไม่มี
เห็นเสียงได้ยินเสียงหัวเราะหรือเปล่านั่นแหละคือเรื่องของมันแล้ว
อืม
แรงมาก
อุ้ยเฮียน่ากลัว ลุงสี ไม่มีเรื่องอะไรเลยเหรอ
ไม่มีกำลังคิดอยู่
กำลังคิดอยู่
ไม่มีกำลังคิดอยู่ถ้าไม่มีมันจะต้องคิดไหมวะ
กำลังคิดแต่งเรื่องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโม
คิดคิดทางคิดทาง
เอากล้องขึ้นอีกนิดนึงเห็นไหมว่าที่เราเห็นเป็นไฟไฟเนี่ยนะครับนั่นก็คือเอ่อเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับของ ลาวนะครับซึ่งตอนนี้จีนก็ใช
จีนมาทำสัมปทานไว้
่
แล้วพอมีคนเล่นได้ก็จุดพลุ
จุดพลุ
จุดพลุจุดประทัดเนาะ
ไม่ต้องรอปีใหม่นะคะเอาเงินไปคาสิโนเล่นชนะจุดพลุ
เฮ้ยคลิปนี้มันต้องยาวๆนะเพราะว่าสำหรับคนที่ขับรถทางไกลนะครับ
ใช่แล้วเขาก็มามัวดูมึงเขาก็ตกเขาเนี่ยมึงจะบ้าเหรอ
เรา ไม่เขาไม่ต้องดูดิเขาเปิดไปเฉยๆเขาเหมือนกับว่ามีผู้ร่วมทางไปกับเขาไง
เขาก็จะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยออกไปจากรถกู
ไม่เขาให้รู้สึกว่าเขาไม่จะได้ไม่หลับก็ฟังมึงฟังแม่งแตงโมตะโกน
ปรากฏว่าตกใจไอ้เหี้ยพุ่งออกสี่แยกไม่ได้นะ
อืม เออ
เราก็ไม่ทำให้เขาตกใจสิ
อ่าโค้งนะครับเราจะแนะนำเรื่องโค้งอันตรายนะครับ
มาอีกแล้วเหรอเหมือนคำแนะนำเนี่ย
โค้ง โค้งอันตราย
โค้งอันตราย
ก็คือเราไม่ควรโค้งเห็นป้ายโค้งอันตรายเราควรจะตรง
ตรงอันตรายกว่านี่มันโค้งตรงอันตรายกว่านี่หว่า เขามาขำอะไรกัน
โค้งว่าอันตรายแล้วแต่ตรง อันตรายกว่า
อันนี้เป็นคลิปสำหรับ ให้ขับรถไปแล้วก็ ฟังแตงโมตะโกนไปด้วยจะได้ไม่หลับนะครับ
<laughs> ฉันไม่ได้ตะโกน
สามารถใช้ สมมติว่าไม่ตังไม่มีตังซื้อมะขามหรือกาแฟ ไม่มีตังซื้อคาเฟอีนแดกไม่สามารถขับรถได้
เฮ้ยไอ้เฮียเมื่อกี้คนหรือเปล่า
อะไร
มีเหรอ
ไม่รู้อ่
เอา
เฮ้ย
ะ อะไรพี่โอ๊คเงียบเลยเงียบเลย
ก็คือฟัง คลิปเนี้ยฟังจริงๆ เพราะว่าไม่ต้องดู
พอ พอมาคนนั้น
ว่าภาพไม่เปลี่ยนเลย
พอมาคนนั้นตามพี่มาหรือเปล่าพี่โอ๊ค
เออ ตามกูมา
บ้าเขา
นี่ไงกำลังจะไปอำเภอเชียง
เขา
อ๋อกูจะเล่ามีอันนึง
แสนแล้ว เหลืออีกห้าโลเท่านั้น
มีเพื่อนกูคนหนึ่งเว้ย
เอาแล้วทำไมเราเลี้ยวขวา
เราจะกลับเข้าไปในดอยสะโงใหม่
หายใจแรงมากตอนนี้
เออ
โอ๊ย
โอเค เรื่องผีในรถ เอ้ยไม่ใช่เรื่องผี
เฮ้ยเอาใน
พี่โอ๊ค
เรื่องผี
รถ
อ่าเรื่องผีนอกรถ
เฮ้ยเฮีย
มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ มันชื่อพี่เคียว
อ่า
พี่เคียวนะครับ
เฮ้ยไอ้เฮียนั่นไงทำไมมันเหมือนคนอ่ะ มันไม่ใช่คนมันเป็นถุงขอโทษ
อ่าสำหรับคนที่ขับรถแล้วง่วงนะฮะ
โอ้ยเฮีย
เราจะ entertain คุณนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ขับรถไปในที่มืดแล้วเราจะเหมือนให้มีเพื่อนก็จะฟังเราไปด้วย
โอ้ย โอ้ย
ก็ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะ มันหาที่ขี้ไม่ได้นะครับ มันก็ขับรถไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เห็นศาลอยู่ศาลหนึ่งที่มันก็สว่างสว่างนะฮะ แม่งก็ไม่ได้ไป ก็ ไปขอศาลแล้วแหละ ก็ไปไหว้ก่อน แล้วก็ไปขี้อยู่ข้างๆศาล
เวน
เพราะมันไม่มีที่สว่างให้มันขี้แล้วนะฮะ ขี้เสร็จปุ๊บขับรถออกปั๊บ สตาร์ทรถวิ่งปุ๊บ ได้ยินเสียงฝีเท้าคนนะครับ
โอ้ my god
เหมือนฝีเท้าไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งตามรถมาปับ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 แรงมากนะฮะ แล้วก็อยู่ๆนะครับที่ด้านข้างรถนะฮะกระจกขวาที่ขับรถอยู่ก็มีหน้าคนโผล่มาแล้วตบรถนะครับ ตบปั้งรถหมุนเลยนะฮะ
ฮะ
รถหมุนรถเบรกหมุนเลยนะครับ
เฮ้ย
แล้วก็ตกใจมากแต่ก็ไม่ชนอะไรแต่รถหมุนเลยนะฮะ
อ่า
ก็เห็นเป็นหน้าคนมาตบรถนะครับ ก็เข้าใจว่าอ๋อเพราะมึงมีขี้นั่นเองนะครับ
เฮ้ย
เรื่องก็จบเพียงเท่านี้ครับผม เรื่องนี้คือเรื่องของพี่เคียวที่ เจอผีครั้งเดียวในชีวิตรถหมุนเลยแล้วก็ ไม่ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากคนมาตบรถหมุนนะครับ ก็คืออย่า
แล้วแล้วแล้วพี่เคียวพี่เคียวก็หลุดจากรถ
ก็สบายดีก็ก็
ตอนนั้นหล่นจากรถไหม
ก็ต้องลงไปว่าไม่หล่นจากรถครับ ก็รถหมุนเฉยๆว่ามันหน้าใครวะ วิ่งมา
โอ้ย
เร็วมาก
ไม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่รถหมุนมึงไม่ล้มได้ไงวะ
ตบรถหมุนได้ ไม่หมุนขึ้นดิมันก็แค่แบบหมุนเหมือนหมุนหมุนหมุนเฉยๆอ่ะรถเออรถยนต์เนี่ย
รถยนต์เหรอ
มันก็หมุนน่ะ
พอเขาแตะเบรกใช่ไหม
ใช่ พอตบรถปุ๊บเขาก็แตะ
อ่า
มันเหมือนมันหมุนจากด้าน
เบรกมันก็หมุน
อ่านี่
หน้าไปด้านหลังเหรออะไร
ใครสนใจจะซื้อที่ของอ๊กนี่นี่ติดประกาศขายอยู่นี่
ใช่ อ๋อนี่ครับ กูขอ tie-in หน่อย
ค่ะอ่า ได้หน่อยเพีย
tie-in
นี่นี่นี่ติดประกาศขายเนี่ย
ใครต้องการที่ดินนะครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้
เออ
โอ้ยกูจะบ้า
ในแถวดอยสะโงนะครับ ดูวิดีโอเรารู้สึกว่าเออที่แถวนี้มันดีจริงๆเหมาะกับการลงทุน
เฮ้ย confirm อากาศดีอากาศดีจริง
อากาศดีจริง
แล้ว
มาก
ตะกี้มัดกี้เขาพอก็ว่า อยู่บนน่ะ
มันมืดตึ๊ดมันไปเห็นหรือยัง
เจ้าแน่เจ้าบ่นี่ก็
อ๋อ ก็สามารถมาซื้อที่ของผมได้นะครับ
เออ
ผมร้อนเงินนะครับ
กี่ตารางวาบอกหน่อย
กี่ตารางวาวะลุงศรี
โอ้นี่ประมาณหนึ่ง
จำบ่ได้เด้
ร้อยตาราง
หนึ่ง
หนึ่ง
วาถึงไหม
เออเออ
ตารางวา
มี
อันนี้
มีค่า
อันนี้ก็แม่นนะครับไม่ซักเนี่ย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 
อ่าก็
อะไรแม่นอะไรแม่น
ที่ไม้สักก็เป็นที่ของแม่ผมนะครับ
อาที่ที่เนี่ยเนี่ยก็ไม่
เอา
ที่อันนี้
ซักเนี่ย
คุณพัชรีเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นป่าเนี่ยเป็นที่ไม้สัก
อ่ะใช่หมดเลย อืม
อ๋อที่ดินแปลง
โอ
มี
นี้อ่าขายที่ดินแปลง
้
ใช่ ก็มีแต่ไม้สัก
มูลค่าเยอะนะไหม
เฮ้ยนี่นี่ไม่รู้
เต็มไปเลย
ค่ะ
เลยนะว่าจะมีการ tie-in ลง
และ
แล้วมีโฉนดอยู่แล้วนะครับ
เออเออทิปทิปอยู่บ้านในเนี่ย
เออ
ใช่พี่ทิพย์ที่
ไอ้ทิปอะ เมื่อกี้อะ
อ๋อพี่
อ๋อพี่
เออ
ทิพย์อยู่ในนี้
พีที่สอนภาษาอาข่าคือใครอยากมาเรียนพิเศษภาษาอาข่าให้เป็นเร็วๆให้มาซื้อที่ของพี่โอ๊คอยู่บ้านข้างพี่ทิพย์
ใช่ก็ ใช่ก็จะได้อยู่หมู่บ้านเดียวอ่าถูก
อ่า
เรียนพิเศษเลยเหรอมึงกวดวิชาเหรอ
ต้อง
กวดวิชาค่ะ
เออกวดวิชาอาข่า
ใช่ก็จะได้มาแบบ มาแบบแลกคุย
เออ
แต่อืม
แลกคุยงะ
ดีจัง
งะแล้วก็ชื่อของเราใช่ไหม
เออ
แล้วก็แลกคุย
ใช่ไม่รู้ว่า
เออ
ไม่
แลกได้
ก็แปลว่า
แลกได้ไหม
กี่อัน
ฉัน ชื่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแลกคุย
ทำไมเธอไม่พูดชื่อตัวเองไหนลองพูดซิ
งะโอ๊กแลกคุย
อ่าเท่า
อืม
ก็แปลว่าผมชื่อโอ๊ก
ไหร่ <laughs> ใครจะแลกไหมเดี๋ยว inbox มา
ไม่มีให้แลกได้ไหม
มันไม่ใช่
ไม่แต่เขาจะแบบอยากแลกหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ว่าสเปคไหน
มันไม่ใช่คำหยาบ มันไม่ใช่คำหยาบนะฮะ มันคือ ภาษาอาข่า
เอ้ยนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรคือมีมอเตอร์ไซค์มาเหรอหรือไฟไฟอะไรดวงไฟ
ไฟ ไฟรถ
รถรถ
วิญญาณ
รถรถ
กระสือหรือเปล่า
รถ
เฉยๆ รถธรรมดา
อ๋อมีสองกระสือสองตัวหรือเปล่า
นานๆทีมันก็จะมีรถสวนมาบ้างนะฮะ
real time real time เฮ้ยมีไฟอีกแล้ว
แต่ว่า
ไหน
ใครขับรถในที่มืดก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เกิดเห็นผีอยู่หน้ารถก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะ
จะบ้าเหรอวะเห็นก็ต้องกลัวดิวะ
นี่ป่าช้านะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยอีแป้งอีไฟแดงๆเนี่ยทำให้กูกลัวกูดูจากในกล้องเนี่ยมันน่ากลัวนะเว้ยมันเหมือนแบบว่าไฟผีกระสืออันนั้นแวบแบบแวบ
เนี่ย
แวบแบบอะไร
รถมันอยู่บ้านบ้านอยู่หลังต้นไม้
แวบแวบ อ๋อมีไฟกระพริบปะแล้ว
อืม
เออ
หนึ่งที่เราจะแบบไซโคตัวเองเราก็จะกลัวไปเองไม่มีอะไรน่ากลัวซะหน่อย
อืม ใช่
ไม่มีอะไรนะ
น่ากลัวไหมเรื่องผีพี่เคียวน่ากลัวไหม
ยังงงอยู่เนี่ยสรุปหมุนรถหมุนคืออะไรวะ คือ
ก็รถมันเบรกแล้วมันก็หมุนไง
เขาแตะเบรกแล้วมันหมุนไง
เออ
แล้วไงอ่ะแล้วเราก็แล้วคือหมายถึงว่าจากที่จะหันหน้าไปบ้านก็คือหันหน้ากลับมาที่ศาลใหม่เหมือนหมุนกลับมา
ก็ตกใจไง เออรถก็หมุน
เขาก็เลยต้องขับรถกลับมาขอโทษอย่างเงี้ยเหรอ
เออ กูก็ไม่รู้ว่ามันทำไงต่อ กูจำไม่ได้ กูจำได้แค่เนี้ยว่าแม่งแบบ
เขาแค่อยากเห็นหน้าอย่างนี้เปล่าเหมือนแบบมาตบรถ
มาตบรถว่ามึงมาขี้ใส่ข้างศาลได้ไงไอ้เหี้ยกูเหม็นอย่างนี้
คือหมายถึงว่าเขาคือแบบว่าเฮ้ยคนมันหายไปเลยแค่เห็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่รู้ว่าแต่ว่ามีหน้าคนโผล่มาตรงข้างรถอะ
ถ้าอย่างนั้นต้องไปถาม
แล้วก็ตบ ตบ
ต้องไปถามพี่เคียวพี่เคียวอยู่ไหนคะ
ไม่ไม่ถ้าอย่างนั้นต้องไปขี้
ไม่ใช่แล้วสิ
ว้ายไม่เอา
มึงต้องไปขี้
อย่านะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวระหว่างทางไปแม่สวย
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูศาลพระภูมินั้น
อ๋อที่ อ๋อที่พีคก็คือว่ามันเป็นตอนกลางวันด้วยนะ
อ้าวแรง
โอ้
เออ
นี่คือที่เชียงรายเลยเหรอแถวบ้านเลยเหรอ
ไม่ใช่ที่ไหนของมันก็ไม่รู้อะแต่ว่าพี่เคียวอะ มันเป็น nerd nerd ที่แบบทำตัดต่อแล้วเขาก็เล่าให้พี่ฟัง
นี่แล้วพี่เขียวก็มาดูคลิปนี้ไอ้เหี้ย
เออพี่เคียว
พี่เขียวดังแล้วแหละ
โอ้
สวัสดีครับพี่เคียว
พี่เขียว
ไม่เจอพี่เคียวมาเป็นสิบปี
เออ
สบายดีนะ
เออพี่ก็โอเค
อ่ะมีเรื่องผีอะไรอีกผีบนท้องถนน
ยายแว้นหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีแล้ว
ยายคนนั้นชื่ออะไรนะ
ยายเลย
ยายที่วิ่งเร็วๆยายสปีด
ฮะ ยายสปีดคืออะไรวะ
ใครรู้เรื่องยายสปีดบ้าง
ไม่รู้ก็คือผีถนนเหมือนกันใช่ไหมผีบนถนน
ไม่ที่เป็นคุณยายวิ่งเร็วๆไม่ใช่เหรอวะแข่งกับแว้นไม่เหรอ
อ๋อก็คือเป็นผีที่ยายวิ่งเร็วใช่ไหมยายสปีดนี่คือผีใช่ไหม
นี่คือเราคุยกันเองแล้วเราปรึกษาว่าคนทางบ้านเขาคงจะตอบเราอยู่ตอนนี้ว่าแบบมึงยายสปีดคืออย่างเงี้ย
เออ
ทำไมทีมงานไม่ Google เลยทีมงานทำงานหน่อยสิ
ไม่ทีมงานขี้เกียจ ทีมงานนอนน้อย
ทีมงานบอกว่าของร้านมิดาเขาดีจริง
เออ คือ
เราควรจบคอนเทนต์นี้ยัง
เรายังไม่มี
นี่สิบสามแล้วนะสิบสามเลขดีเลยนะ
เออเราก็ไม่เออไม่อะเราควรจะไหลไปเรื่อยเพราะว่า คนที่เขาขับมึงคิดดูดิสิบสามนาทีนี่คือ
เรายังไปไม่ถึงไหนอ่ะ
เออเผื่อคนที่เขาขับรถแบบเชียงรายเชียงใหม่อย่างเงี้ย
เออ
มันสามสี่ชั่วโมงเขาต้องเปิดวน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 
เนี่ยถ้าอยากได้นาเนี่ยข้างขวานี่
อ้าว
อของแม่อก
ใครขายอีก
อ้าว
ทาง
อ้าว
ของแม่กูอีกแล้ว
ซ้ายของของแม่อก
อ้าวของแม่กูอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมแม่พี่โอ๊คที่เยอะอย่างนี้วะนี่มันมหาเศรษฐีเลยเนี่ย
ไม่ใช่ที่แถวนี้มันไม่แพงนะครับ
อ้าวเหรอ
ก็ tie-in นิดนึงเพราะว่าเราไม่มีสปอนเซอร์
กูจะบ้าอีตลก
ก็ช่วยมาซื้อที่ผมหน่อยนะครับไม่มีจะแดก อืมหมุนตังค์ไม่ทัน
อ่ะ กูจะบ้า
ลุงสีก็ชอบแบบเติมน้ำมันทีละเยอะๆ
เราให้เติมทีละน้อยๆเหรอ
ปุ๊บปุ๊บน้ำมันหมดน้ำมันหมดว่ะไอ้
ก็เนี่ยขับไปรับไปส่งมึงเนี่ยทั้งวันเนี่ย
แม่งเราจะไปแม่สวยพรุ่งนี้
อย่าว่า
ค่าน้ำมันยังไม่มีกูยัง
ทำไม
ลุงชอบขับรถสิเนี่ยลุงชอบขับรถ
ไม่รู้เลย ใช่เขาชอบขับรถ
อย่าไม่ตอบ
เขาขับรถมาเป็นสิบสิบโอ้ย โหกี่ปีแล้วลุงสีห้าสิบปีถึงไหม
ถึงก็
ขับรถมาตลอดชีวิตอะเนาะ
เออเนี่ยเมื่อกี้เซอร์ไพรส์มากไม่รู้เลยว่าลุงสีเจ็ดสิบสองแล้วแข็งแรงฟิตปัง
อืม
สบายอยู่เมียด่าทุกวัน
เฮ้ย แต่ว่าแต่
อ๋อนี่ไงลุงบอกว่าเคล็ดลับเคล็ดลับหูดี
อืม
อืม
เออฟังเมียด่าทุกวัน
อืม
เพราะอยู่บ้านไม่ได้เมียต้องบอกหาเงิน
อ่าก็เลยต้องมาขับรถ
เออ
อืม
นี่แหละสาเหตุที่ค่าน้ำมันมันแพงพี่โอ๊ค
ใช่ใช่ บ้านเขาโอ้ยบ้านเขาจริงๆรวยมากแล้วนะแต่ว่าก็ยังขยันอยู่คือมีทั้งปั๊มน้ำมันเป็นปั๊มเล็ก
นั่นเนี่ย
โห
ๆแล้วก็มีทั้งร้านขายของเอ่อร้านโชห่วยเนาะร้านขายของชำ แล้วก็ทำอะไรอีกนะลุงสี มีร้านขายของแล้วก็มี
มีเรือ
มีเรือเออ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
มีเรือ
เฮ้ย เรือนี่เป็นล้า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 นนะ
ก็เรือ
ก็เรือ
ที่แม่น้ำโขงนะก็
ใช่ แต่ว่าเป็นเรือเล็ก เรือเรือใหญ่เท่ากันไหม เรือใหญ่ของกัปตันพี่เอไหม
อ่ะน้อยน้อยกว่านั้นหน่อย
กัปตันเอเลยไหม ไม่
ใช่
น้อยน้อยกว่าหน่อย
น้อยน้อยกว่ากัปตันเอนิดนึง
แต่ว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเอาขึ้นไว้ยังไม่เอาลงน้ำเท่าไหร่ใช่ไหม
เพราะมันไม่มีคนเที่ยวอ่ะ
ไม่ค่อยมีลูกค้า
ไม่มีลูกค้า
อืม ใช่ มาคราวหน้านี่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแตงโมอาจจะไม่เจอลุงศรีแล้วนะ
มันก็
เฮ้อลุงศรีบอกว่า
อืม
ลุงศรีบอกกูรวยแล้วกูเลิกขับไอ้เหี้ย
goodbye
เผลอๆไปแล้ว
อืม
เฮ้ย ไปไหน
ค่ะ
เฮ้ยไม่เอา
ไปไหน
ค่ะ
ลุงสีขับรถเยอะๆปวดเข่าไหม
อ่า ไม่มี
โอ้ยแข็งแรง
โหดูดิ
หนูยังปวด
เออ
ใช่
เข่าเลย
เฮ้ยเอา
ก็มันมันโชคดีคือว่าหูดีตาดีอยู่อ่ะตอนนี้เออ
ใช่
จริง
แล้วเขาสติดีด้วยนะ เวลาเกิดปัญหาแล้วเขาสติ
อ้าว
เนี่ยคนถ่ายอะสติไม่ค่อยดี
ดี
อย่านะ อย่านะ
เออ
โอ้ย
สามคนนี้ไม่มีใครสติดีเลยพวกเรา
ลุงสติ
เคยเห็นอึ่งไหมอึ่ง
แบบอึ่งอ่างอะเหรอ
อึ่งอ่างเออ
เอออึ่งอ่างเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่ที่สุดในในประเทศ
เฮ้ยนี่นี่นี่
ไหนอะ
นั่นไง
ใช่
นั่นไง
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อึ่งอ่างผีเอ้า
เห็นแวบๆสามเหลี่ยมทองคำกทมแปดเจ็ดศูนย์
ศูนย์
มันก็คือหนองอึ่งนะครับ ก็คือหนองน้ำที่มีอึ่งอ่างนั่นเอง
เยอะมากเลยเหรอทำไมถึงได้ชื่อนี้เลยล่ะ
เราก็จะ
หรือว่ามีอึ่งอ่างตัวใหญ่
ใช่แล้ว เราก็เลยเรียกมันว่าหนองอึ่ง
นี่หมู่บ้านแถวนี้ดูแบบ
เคยจับอึ่งอ่างกันไหม
ไม่เคยกูกลัว
โอ้ยไม่ใช่
ก็ในหมู่บ้านสามเหลี่ยมทองคำแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้คือหมู่บ้านศพรวก
บ้านศพลวก
ก็คือหมู่บ้านที่แม่น้ำลวกมาสบกับแม่น้ำโขง
แบตจะหมด
คำว่าศพเนี้ยจริงๆมันแปลไปได้หลายอย่างเนาะ มันแปลว่า
เล่นจนแม่จะหมด
ปาก
ปากก็ได้ มันแปลว่าปากแม่น้ำลวกก็ได้ ก็คือศพเนี่ยในภาษาไทยใหญ่ก็คือมันแปลว่าปาก หรือจะแปลว่ามาประสบพบเจอ ก็คือน้ำลวกมาเจอกับแม่น้ำโขงก็ได้มีความหมายสองแบบนะฮะ
อืม
ก็เลยหมู่บ้านก็เลยชื่อว่าศพรวก
อันนี้ตลาด
นี่ก็คือจะเป็นตลาดของหมู่บ้านที่มืดๆขวามือนี่นะฮะ
อ๋อความมือ
ฉันชอบหมู่บ้านแบบนี้
อืม
อืม
เตี้ยๆเล็ก
ตอน ตอนเช้าอย่างนี้
ใช่ นี่ก็คือบ้านร้านขายของของลุงศรีก็จะอยู่ขวามือตรงนี้
เนี่ย
ๆเนาะเหรอ
ใครมาเที่ยวก็สามารถแวะมาซื้อของได้
เนี่ยครับเนี่ยใช่จากที่นี่ไปถึงที่นู่น
ใช่
จะขาย
ก็แวะมาเติมน้ำมันได้เนี่ยก็คือน้ำมันบ้านลุงศรีนั่นเองนะฮะ
เนี่ยอืม
อ๋ออันเมื่อกี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ที่เมื่อคืนนี้คือบ้านไปนอนอันนี้บ้านขายของ
อ่า อ่า
ใช่ นางก็มีหลายบ้าน
เออ
เฮ
มีหลายบ้าน
้ย
มีบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านเมียหลวงเมีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไง
บ้านเมียหลวงเมียน้อย
อันนั้นคนละอย่าง
เอาไม่ใช่
หูดีเลย ด่าหูพรุน
อืม
อ๋อเราลงมาช่องตรงนี้ถึงถนน่เส้นหน้าบ้านเลยปะเนี่ย
ใช เราก็ลงใช่เราก็ขึ้น คือเชียงรายเป็น
เมื่อคืนเนี่ยมามาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ เมื่อคืนมาทางนี้
ใช่แหละ
อืม
เมื่อคืนเราก็ เนาะ ไปนั่ง
ปาร์ตี้หนักอ่ะเมื่อคืนปาร์ตี้หนัก
แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะอยู่กับอกอยู่ใช่ไหม
อยู่เพราะว่า
เออถ้าว่าอย่างนั้นเออเออลุงศรีก็ทิ้งรถไว้ที่นี่แล้วก็เออ
ลุงศรีกลับไปนอนก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงเราเจอกันไปแม่สวย
แล้วลุงสีกลับไงอ่ะ
เออ ได้เลยเขาเขามีมอเตอร์ไซค์อยู่
เขาก็มีรถของเขาเอามอเตอร์ไซค์มา
โอเคโอเคจ้ะ หนาวเลยขับรถมอไซค์
เขามีแจ็คเก็ตมาเรียบร้อย
ไม่ไม่หนาวครับหนาวหนาวกายไม่เท่าไหร่หนาว
อ๋อ
โอ
ใจนะ
ตายแล้วต้องรีบกลับ้ไปอบอุ่นหัวใจ
อ๋อ
อ๋อ บ้านไหน
เอาซะกูหนาวเลยตอนเนี้ย
นี่บ้านเฟนบ้านเฟน
อ้าว
อืม
แม่กูโทรตามแล้วเนี่ย
นี่ two one two
โอเค เราถึงแล้วนะครับ
two one two
ก็ใครที่ดูคอนเทนต์นี้สำหรับขับรถนะฮะก็ขอให้ถึงที่พักโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ
เย้เขาจะดูแล้วเขาจะขับรถ
ใช่ก็ขอให้ทุกคน
เขาฟังเขาฟังนี
เออ
ปลอดภัย
่ บ้านฟิน two one two House of
ไป
Two one two นะ
Opium Museum ค่ะ
โอเค welcome welcome
Welcome welcome love you long way.